ตอนเสียงกระซิบจากยูนิคอร์น
สวัสดี สันติภาพจงมีแด่ท่าน
คุณสวัสดีจ้า
คุณฮาราดะ เมื่อคืนดาพูดว่าไงเหรอ เจ้านั่นปากหวานอย่าไปหลงเชื่อคนแบบนั้นเป็นอันขาดนะ เอาละต้องแบบนี้สิพอเจอคุณฮาราดะแล้วก็ มองตาเขาแล้วบอกไปเลย เออ
อ๋อนี่ว่าคุง อรุณสวัสดิ์จ้ะ
อรุณสวัสดิ์
<laughs> นี่เมื่อคืนนะขอบใจจริงๆเลยนะ
เอ๊ะเรื่องแค่นั้นนะไม่เป็นไรหรอกนะ แต่มีอะไรเหรอ
ฉันต้องขอขอบคุณเธอมากจริงๆเลยนะเพราะว่านี่ว่าคุงจู่ๆก็วิ่งหนีไปทำให้ฉันได้เจอคุณดาร์กยังไงล่ะ
เอ๊ะเหรอ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยนะนี่ว่าคุง มาเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ
เอ้ย ผม
มีอะไรเหรอ
ไม่ได้การถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราต้องแปลงร่างแน่ โทษทีนะเพื่อนผมต้องรีบไปห้องน้ำน่ะ
ไปห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
นี่นายทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ยจะ ไซฮาระ
ตกใจอะไรฮะจะบ้า
โทษที
ว่าแต่ว่านายอะรู้เรื่องเมื่อคืนหรือเปล่าอะ
เอ๊ะดาร์กเหรอ
ไม่ใช่ คดีลักพาตัวหญิงสาวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นต่างหากแล้วหญิงสาวหายจากห้องไปทั้งที่ในห้องเนี่ยล็อกกุญแจอยู่ด้วยอะ เฮ้ยไม่มีเงื่อนงำอะไรเลยเหรอ
จากบันทึกการให้การเนี่ยพยานบอกว่าได้ยินเสียงประหลาดเกิดขึ้นนะครับสารวัตร
เจ้าพวกสายตรวจที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดทุกคนเอาแต่พูดว่า เป็นเสียงแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ไม่มีทางที่เราจะทำอะไรได้เลยเลยเนี่ย
ท่าทางคืนนี้หมอกจะหนาอีกนะครับ
อืม
อ้าวเจอแล้วคุณชูซากิไม่ออกไปทำข่าวแล้วครับ
เออ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ยแถมยังไม่ยอมเปิดไฟอีกต่างหากเอ๊ะ อ้าว ยังไง
นี่บีจัง
ฮะอะไรเหรอครับ
การปฏิวัติวัฒนธรรมคืออะไรเหรอ
โอ้โหฮะ
ทั้งที่น่าจะเคยเรียนมาแล้วแท้ๆเลยนะ แต่กลับคิดไม่ออกเลยอะ
เฮ้ย วันนี้ไม่ได้พูดออกไปอีกจนได้ เราเนี่ยไม่ไหวเลยจริงๆ ว้าย คุณฮาราดะ
ห้ามส่งเสียงดังแล้วก็ตอบคำถามฉันมาดีๆ
เอ๋
เมื่อคืนนี้ว่าคุงอยู่ด้วยกันกับริสะใช่ไหมะ
เอออืม
ทั้งที่อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ทำไมไม่ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์บ้างเลยล่ะ
เอ๋
แทนที่จะชวนซะเอง แต่กลับปล่อยให้เจ้าดาร์กชวนเดทกับเขาได้เนี่ย
หา
เขากลับมาด้วยสีหน้าที่มีความสุข แล้วก็เล่าเรื่องที่ถูกดาร์กชวนออกเดทให้ฟัง ดีนะที่พ่อกับแม่ไปต่างประเทศไม่อย่างนั้นแล้วก็ นี่เธอ ฟังอยู่หรือเปล่า
ถอยถอย เจ้าดักบ้าทำงี้กับคุณฮาราดะได้ยังไงแถมยังต้องมาเป็นคุณฮาราดะของเราด้วยซะอีกอะเฮ้ย อ่าอ่าอ่า
นี่ ทำเหม่ออีกแล้วนะเธอ
โทษที ฉันเจ็บนะ
อ๋อขอโทษ โทษที่พูดเรื่องบ้าๆนั่นด้วย
อืมอืม
หรือว่าดาร์กจะเป็นนิวะคุงนะ
เอ้ยทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ทำไมนั่นเหรอ เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะนะ ทำไมต้องทำไมนั่นเหรอด้วย
เอ๋อุ๊ยงง
ก็โดยปกติจะต้องพูดว่าพูดอะไรนะไม่ใช่เหรอ
อ่าคือว่าฉัน
ปิดบังอะไรอยู่
เออ เอ้ยขอโทษยกโทษให้ด้วย
อ๋อ แล้วทำไมต้องทำท่ากลัวเราถึงขนาดนั้นด้วยล่ะเนี่ย
เอ่อ เฮ้ย เฮ้ยตกใจแทบตายนึกถึงมันอีกแล้วสิ ไม่ได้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 ที่เราชอบคือคุณฮาราดะอีกคนต่างหากล่ะ ที่สำคัญกว่านั้นคือดาร์กเจ้านั่นอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่เปลี่ยนนิสัยเลย
เป็นอย่างนี้จริงๆด้วย พอเขารู้สึกตัวแล้ว
นี่ริคุริคุเลือกชุดไหนดีอะ ดาร์กจะใส่ชุดดำเป็นประจำนะถ้าฉันใส่ชุดนี้แล้วก็จะดูเข้ากันด้วยใช่ไหมล่ะ หรือไม่ก็เลือกใส่ชุดที่มันดูแตกต่างกันไปเลยแบบนี้จะดีกว่ามะ หรือว่าจะลองใส่ชุดแบบนี้ ดีล่ะพวกเราจะได้ไปดูจอมโจรเหมือนกันไปเลยไงนี่คิดว่าไงอะ
เอาจริงเหรอลิซ่า
เอ๊ะหมายความว่าไงเหรอ
ถ้าจะไปกับคนแบบนั้นแล้วก็อย่าดีกว่านะ
ทำไมล่ะ
ทำไมอะเหรอ
อ๋อ หรือว่า ริคุกำลังอิจฉา
อ๋อ ใครจะไปชอบคนแบบนั้นได้ลงคอกันล่ะคิดบ้าๆนะสิฉันก็แค่เป็นห่วงเธอเท่านั้นแหละ
งั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกนะดาร์กมีดวงตาที่บริสุทธิ์มากเลยนะ ดวงตาเป็นประกายดั่งสีมรกตเหมือนจะกลืนเราเข้าไป
งั้นก็ตามใจ
ริคุ
อะไรอ่ะ อ๋อ
ริคุนอนแล้วเหรอ ริคุ
หืม เมื่อกี้มัน หรือว่า
สวัสดีครับ คุณฮาราดะ มีอะไรเหรอครับ อืม ฮะ
ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้ เราสองคนได้คุยกัน แล้วริคุก็ไม่พอใจฉัน เขาก็เลยกลับไปห้อง แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันก็เลย
ใจเย็นก่อนนะครับทำไมเป็นไรแน่ คุณฮาราดะจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน นะ
เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะนี่ว่าคง ริคุ
เสียงฝีเท้าย่างก้าวไปกลางเวหาอย่างสง่างามดุจดังเสียงดนตรีที่ดังก้องกังวานเหนือเพดานโดนิเซที
อะไรเหรอครับ
กลาสฮาร์ปเหรอคะ
เจ้านี่นี่แหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด
ยูนิคอร์น
จากศิลปะของตระกูลนั้นอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกศิลปะของตระกูลนั้นน่ะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับยูนิคอร์นบันทึกเอาไว้เลยนะ แต่ก็มีบางอย่างชวนสะกิดใจ
ยูนิคอร์นนี่เองเหรอที่ได้ลักพาตัวฮาราดะคนพี่ไป
แต่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะสิ
ได้จัง
อืม แต่ว่า คราวนี้ผมไม่ขอใช้ดาร์คครับ
แล้วจะทำยังไงล่ะ
เอ๊ะ
อยากจะทำด้วยตัวเองบ้าง ไม่เป็นไรหรอกครับคุณตาคุณแม่
ได้จัง
แล้วแต่เจ้า
ครับ
แต่ว่าห้ามฝืนเด็ดขาดนะ ถ้ามันถึงคราวจำเป็นแล้วก็จงใช้ไอ้นี่เปลี่ยนร่างเป็นดาร์กซะ
ครับ แต่ว่าผมจะลองพยายามโดยที่ไม่ใช้ดาร์กก่อนนะครับ